สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานอร่อยทั่วไทยอร่อยถึงถิ่นกินถึงที่งานมีตั้งแต่วันที่ สามสิบ จนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าหกห้า งานมีจัดที่เดอะมอลล์โคราชเดอะมอลล์ไลฟ์สไตล์งามวงวานและก็เดอะมอลล์บางกะปิค่ะและนอกจากนี้นะคะที่เดอะมอลล์ท่าพระและเดอะมอลล์บางแคมีงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะสะดวกที่ไหนไปที่นั่นค่ะไปดูกัน และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านดำรงค่ะ by หมูทอดซึ่งเป็นร้านดังของกาดหลวงแล้วก็เป็นพูดได้ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะชาวไทยหรือชาวต่างชาติเวลาไปเนี่ยจะต้องแวะซื้อไม่ว่าจะเป็นแคบหมูไส้อั่วหรือว่าหมูทอดต่างๆวันนี้เนี่ยคือที่งานเนี่ยเขาเอาพวกแกงต่างๆไม่ว่าจะเป็นแกงฮังเลแกงอะไรอย่างเงี้ยมาเต็มเลยลองแวะมาชิมกันดูแล้วเดี๋ยวเรามาลองกินหมูทอดกันดูค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นหมูทอดที่แบบชื่อดังของทางร้าน ถ้ากินตอนร้อนๆนี่คือหอมมาก หอมพริกไทย เคี้ยวไม่ทัน และอันนี้ค่ะนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของอาหารของภาคเหนือก็คือไส้อั่ว อืม หอมเครื่องเทศ มาลองค่ะ และเมื่อพูดถึงอาหารเหนือนะคะพลาดไม่ได้เลยคือนี่ค่ะ ข้าวซอย ร้านนี้เนี่ยเขามีทั้งข้าวซอยไก่แล้วก็ข้าวซอยเนื้อ น่ากินมาก อืม เข้มข้น อร่อยมากเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ป้าบุ๋มบ้าบิ่นนี่ดูของเขาเป็นอย่างนี้กรอบนอกนุ่มในเป็นร้านดังมาจากอยุธยาค่ะ
เอ็ม Visa นะคะแล้วเดินมาช้อปปิ้งที่เครือเดอะมอลล์นะคะโอ้โห
อืม อร่อยมาก
เปรียบเสมือนคุณลูกค้าเดินมาจากหน้าประตูแล้วมีปูพรมแดงเข้ามาในห้างเลยนะคะอภิสิทธิ์จริงๆ
นี่ค่ะร้านนี้เป็นร้านของฝากชื่อดังจากนครสวรรค์นี่ ร้านแม่กุหลาบ คือร้านนี้เนี่ยคือเขาจะขายไดฟุกุหรือจะเป็นโมจิไส้ไข่เค็ม ไข่ของเขาเนี่ยจะเน้นเน้นแน่นแน่นๆ คือไข่หนึ่งอันใส่ในขนมโมจิหนึ่งอันหนึ่งต่อหนึ่งแน่นๆเลย อันนี้นะคะเป็นไดฟุกุโมจิ
ที่มี
อืม
โอ้โหเขาจะ
เลิศ
ขนมไทยที่หารับประทานยากๆมากเลย
ไม่ต้องไปนครสวรรค์
เด่นของ
มาแวะซื้อได้ที่งานเลยค่ะ
ค่ะจุดเด่นของร้านนี้
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอาหารเหนือที่พูดได้ว่ากินอยู่ที่งานแต่เราเหมือนนั่งอยู่ที่เชียงใหม่เลยค่ะ กับร้านบ้านคนเมืองค่ะ นี่วันนี้เขานี่เอามานี่เลยค่ะนี่ เป็นแอปต่างๆ มีแอปปลาดุกแอปหมูแอปผึ้งอะไรมากมาย และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือแกงฮังเลค่ะนี่ ของเขานี่นี่เราตักมาแล้วเนาะ นี่เขาจะใช้แบบหมูเป็นแบบ ชิ้นเน้นชิ้นเน้นๆเลยเป็นชิ้นๆเลยนี่ นี่ อืม ถ้าได้ข้าวสักหน่อยนี่แบบ อร่อยมากๆ คือหอมเครื่องเทศเบาๆ แล้วก็หมูเนี่ยนุ่มกำลังดี มาลองค่ะ